ส่วนที่จังหวัดสกลนครนะคะฝ่ายปกครองบุกเข้าไปทลายร้านคาราโอเกะกลางเมืองช่วยเหลือเหยื่อที่เป็นชาวสปป.ลาว หก คนเอาไว้ได้ค่ะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเข้าตรวจค้นร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่งในอำเภอบ้านม่วงที่จังหวัดสกลนครหลังสืบสวนจนเชื่อได้ว่าร้านคาราโอเกะแห่งนี้มีการบังคับให้หญิงชาวสปป.ลาวให้บริการลูกค้าจึงบุกจับกุมนายธวัชชัยเจ้าของร้านได้หนึ่งคนและช่วยเหลือหญิงชาวสปป.ลาวได้หกคนอายุระหว่าง สิบหกถึงสิบแปด ปีทั้งหมดเป็นชาวสปป.ลาวจากแขวงหลวงพระบางหลบหนีเข้ามาเพราะถูกหลอกว่าจะให้ทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟอาหารในร้านแต่กลับถูกบังคับให้บริการลูกค้าทั้งหมดประสงค์กลับบ้านชุดจับกุมจึงพาทั้งหมดส่งให้เจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและเยาวชนจังหวัดสกลนครดูแลเจ้าหน้าที่คุมตัวนายธวัชชัยส่งสถานีตำรวจภูธรบ้านม่วงเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ